เสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแดนเซอร์สาวสวยจากพิบูลมังสาหารครับ โอ้ย โน สิบนิ้วยกใส่เก่า น้อ ใส่เก่า เท่ากระหม่อมน้อจอมขวัญ กับทั้งมวลคุณครูให้ซอยสู้กระผมบ้า ทางเทวานอเป็นเจ้าองค์ฤาษีอยู่กลางป่า เด็ดนอ ธรณีอยู่แผ่นเพื่อนเนี่ยมาเพื่อนเจ้าซอยเหลือ โอ้ยเดนอ แล้วเลือกถึงอยู่สู่มือน้อง สู่มือ นั่นคือพ่อนั่นบิดา กับทั้งคุณพระมารดาผมเกิดมา เป็นคนใด คุณครูศิษย์สอนให้ได้วิชาทั้งอปอง พอ สายทองผู้ประสิทธิ์ประสาทให้จนผมได้นั้นโด่งดัง ยกใส่หัวอยู่ทุกครั้ง น้อทุกครั้ง ยามสิอ่านดอกคำก่อน และเรียกถึงครูสอนผู้ประทานนอความรู้ ผู้ประทาน นอความรู้ นอความรู้เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ฝากเสียงลำมาอ้อนแทนดวงใจ จำผมได้ไหมมนูญชัยคนเดิมของแฟนอุ้มชูสักนิดผมคนนี้ขอเดินเกี่ยวแขนเกี่ยวก้อยของแฟ นขอคะแนนให้แฟนเมตตาหนุ่มนาดอนวอนแฟนเห็นใจสักคน ลูกยังจนจึงเดินก้าวสู่ทางศิลป์เป็นนักร้องมือถือไม้เตียนกินรำกิน ในเป็นอาจินชีวิตยินถือไม้ร้อง ลำขอบคุณครับ บุญกรรมอย่างเด้ยังเดบุญกรรมอย่างเด้ยังเดมาสร้างบุญเรมาเป็นตนายผมคนผู้ให้บ่ขอสนหวังใจ หน้าตาไม่ใสแต่หัวใจผมใสปานแก้วให้จะมาเอาแนวกันไปกล้าไปวางหนุ่มบ้านระเวอำเภอพิบูลมังสาหารเมืองอุบลดอกบัวบานขอฝากผลงานช่วยเชียร์อีกคนต้องอดต้องทนเป็นคนต้องทนฟันฝ่าเกิดเป็นลูกชาวนาอยู่ใต้ห้องฟ้าพระบารมีจำคำพ่อสอนย้ำเตือนอยู่ทุกทุกทีพอใจสิ่งที่ตนมีรักษาเมื่อกี้ในชีวิต ตน ผมจังได้มาพอสนผมจังได้มาพอสนมาขอเพิ่งบุญของท่านพ่อแม่บ่ฮักหลายไกลฮักแท้แท้น้ำจางอยู่สุปีน้ำจางอยู่สุปีถึงเสียงไม่ดีถ้าแฟนบ่ช่วยคงไปบ่สวยดอกทางรอน ดอกเด้อ ทาน ขอบคุณผู้สาวสำหน่อยเดินหน้าเวทีหลายๆเด้อขอบคุณครับ ดีใจด้วยความคืนหอดก็ถึงครับมายามพี่น้องบัดปะเตียของเฮาครับ ผู้ใดปรบมือให้หมอลำขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยสูงวดสูงวดครับขอบคุณในหลายๆเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณมิตรหมอแคนแฟนหมอลำขอบคุณรอยยิ้มและก็เสียงปรบมือนะครับขอบคุณในหลายๆครับพี่น้องบัตรปะเตียของเฮานะครับผมมนูญชัยดาวอีสานครับหมอลำจากพี่บูลมั่งสาหารลูกหลานพี่น้องให้เชียร์ไว้ซอยกันนะครับ โอ้เดินหน้าเวทีก็มีแต่ผู้สาวนักเรียนเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย จังสีมันกับบ่เมื่อยแล้วเนาะมีแต่ผู้สาวนักเรียนเดินหน้าเวที <laughs> ขอบคุณในหลายครับพี่น้องครับผมหมอลำมนูญชัยครับมนูญชัยดาวอีสานครับจากพิบูลมั่งสาหารพี่น้องครับลูกหลานพี่น้องให้เชื่อไว้ซอยกันครับเดมายามพี่น้องทั้งบ้านปาเตียของเฮานะครับตำบลโพนงามอำเภอ บุญทริกนะครับถือว่าเป็นเทือแรกแหกที่หมานครับวันนี้เอาเสียงร้องเสียงล่ำ มาตอนพี่ตอนน้องตอนพ่อตอนแม่นะครับจากพวกเราทีมงานอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับพี่น้องมาเมื่อนี้บ่ได้มาผู้เดียวครับพี่น้องควงคู่กับสาวหมอลำคนสวยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของสาวหมอลำคนนี้สุดยอดสาวหมอลำซิ่งยอดฮิต เสียงปรบมือต้อนรับคุณไพจิตรเสียงอ้อนครับท่าน
และจังมาเปิดผ้าม่านกลาง และจังมาเปิดผ้าม่านจอเห็นคนรอ มาฟังลำเออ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  ละใส่เสื้อลายกางเกงดำสร้างผู้งามไหลเด อาย ละสร้างผู้ไข่ แท้เด เจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สาวลำเพลินอยากเอินเอ่ยวาจาส่งสายตาสอนและละเอินแฟนในใจ อายคนนั้นแรกพบกันก็ยังหวั่นไหวอยากรู้ว่าในหัวใจอายมีใครจับจองหรือยัง โอ้ยเดชายสนใจอายแม่ลูกชายไผ่มาสูงเทเดพี่แน่ใช่เอ้ยสาวลำเพิ่นผู้นี้มาเห็นแล้วกุศลอยากสิมนคนเบิงไปหาอยากสิโตนเวทีแล่นไปหาแต่ทั้งอุกทั้งตานยานเพิ่นมีเมียแล้วเสียงนางเจ้าลำแซวเด้อพี่เสียงนางเจ้าลำแซวเด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่เลิกดนตรีหลังเวทีเดินกวงเดินกวงอยากส่วนอายอย่างเสิงเจิบเจิบ ลำเพลินละโกขาขาวขาวลำเพลินละโกขาขาวขาวเสียงกลองยาละตุ้มเตอตุ้มเตือนน้องไส้กระโปรงเขินเขินน้องไส้กระโปรงเขินเขินร้องลำเพลินละเชิญไอ้มาจองขี้กี้ทำนองละจองไอ้คนงามหักสาวหมอลำละเชิญหน้าเวที แสดงเต้นแหงเสียจังแสดงและเต้นแหงเสียจังอย่าลืมหันหลังระวังเมียมาตามถ้าบ่โสดอย่าใจทะลำถ้าบ่โสดอย่าใจทะลำจีบสาวหมอลำระวังเมียน มาตี เป่ากี่ถ้าไผมีน้ำใจเป่ากี่ถ้าไผมีน้ำใจน้องยังเดียวได้เป็นสาวมาหลายปีถึงจะอยู่กับเสียงดนตรีถึงจะอยู่กับเสียงดนตรีพวกเขาทั้งปีก็ยังไม่มีใครจอง เอาเสียงร้องทำนองบอกข่าวเอาเสียงเอิญลำเพลินส่งข่าวจากคนเหงาสาวหมอลำผู้นี้มาถึงพี่ผู้ภัยหันเมนอายบ่มีคู่เทียมสองหันเมนอายบ่มีคู่เทียมสองสาวหมอลำขอจองรถขาดองยังได้ บอกเคืดขาดองก็ยังได้ สวดสวดให้ผู้ขึ้นรุ่นมูจักบาทเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณทีมงานพี่น้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาค่ะพี่น้องชาวบ้านปาเตียพี่น้องชาวบุญทริกนะคะพี่น้องชาวอุบลราชธานีน้ำกันเนาะสิบนิ้วไพจิตเสียงอ่อนค่ะขึ้นสู่หันสู่เวทีกราบสวัสดีพี่น้องนะคะผู้สาวจากทางบ้านสงย่างค่ะอำเภอเมืองสามสิบอุบลราชธานีรายงานเหนือรายงานโตยกที่แรกแหกที่มาเนาะเดี๋ยวให้คุณมนุนชัยเว้าจาน้ำพีน้ำนองซะก่อนผู้สาวยังว่าแน่มากคือบ่เกิงกันแถเนาะผู้ชายคือเง่าแถเนาะไม่ยิ่งไม่เหียนแถว่าสัน
เด้อ ยับใส่กันเอาเนาะ
จ้า
ยับใส่กันเอา
เออเง่ากะสร้างเหียนกะตามดอกย่ามนั่นมันจิทอกันเองมันดอก
เสียงประมือผู้สาวหมอลำพี่น้องครับคุณไพจิตรเสียงอ้อนนะครับสาวงามจากอำเภอเมืองสามสิบส่งเข้าประกวดครับท่านนะครับคนผู้งามเสียงดีครับพี่น้องนะครับถือว่ามามือนี้ครับบุญหลายสายเย้าครับพี่น้องบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีบุญอยู่พลาทรงครับจึงได้มาสืบสองฉลองงานในพี่น้องบัดปะเตียของเฮาตำบลโพนงามอำเภอบุญทริครับ ขอบคุณไปทั้งด้านผู้หลักผู้ใหญ่ครับฝ่ายประสานการประสานงานนะครับวันนี้ขอบคุณไปทั้งด้านท่านผู้นำนะครับคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะบริหารทุกๆท่านนะครับขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงานให้กับทีมงานหมอรองหมอลำขอบบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับมาเมื่อนี้ถือว่าพี่น้องบ้านเฮาเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับบุญประจำปีบุญมหาชาติบุญกลุ่มขอใหญ่ก็ว่าได้พี่น้องบ้านเฮานะครับทั้งบ้านปาเตียของเฮาเอามารองมาลำมาเสพสองฉลองงานอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด F สาม อาจารย์ต้นขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังสร้างสรรค์คุณภาพบนเวทีสุดยอดอาจารย์นักดนตรียุคนี้ต้องยกให้ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครนะครับเสียงปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีครับจากทีมงานนาแกมิวสิกครับท่าน ของแท้จากเมืองพิบูลมังสาหารครับคนพิบูลเนี่ยมีแต่หน้าตาดีๆเนาะจ้าเนาะเบ้ยนะครับมีแต่ผู้รอๆบุคลากรมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะมือแซกโซโฟนก็ระดับผอนะครับ เออ เออได้รับผอโรงเรียนเด้อนะครับบ่ได้สอนเด็กหน่อยปอกเล็กนะคะสอนแต่นักเรียนม่อนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เมื่อมื้อนี้มาพอกันครับสาวหมอลำจากอำเภอเมืองสามสิบนะครับเคยเห็นตั้งแต่อยู่ในทีวีนะครับสวยมากเลยกระจังสี่แน่พี่น้องเอาผมมาใส่ผู้สาวซ้ำหน่อยจังสี่แน่อันมือใดก็เอาไปใส่แต่ผู้เฒ่าเขาใกล้ก็บ่ได้กุยกุยนะครับ มื้อนี้ผู้สาวซ้ำน้อยย่างไก่บ่ได้ก็หอมห้วยห้วยอยู่
โอ้ยอย่าว่าสาวสมน้อยเถอะน้าบ่ได้อาบมาแต่เว้นคือกันล่ะเนี่ย
เอาคือหอมแท้ บัดอีวังเว้นนั่นคือกุยแท้สั่น <laughs>
หอมยอดข่อยใส่ค่อยโลนค่อยโลน
โอ้บ่ได้แท้ใส่ค่อยโลนคือกันนะคะอ้าวขอบคุณได้หลายเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้เอาเสียงร้องเสียงลำมาตอนพี่ตอนน้องตอนพ่อตอนแม่นะครับพี่น้องขอบคุณทีมงานแม่ครัวนำกับเขากับน้ำตอนรับครับสู่ทีมงานหมอร้องหมอลำยังอิ่มน้ำสำราญขอบคุณพี่น้องหลายๆขอให้พี่น้องบ้านป่าเตี้ยของเฮาจงเจริญสุขุสุขวันพี่น้องบ้านเฮาครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องนะครับวิตโรควิตภัยไว้ๆนะครับพี่น้องชาวไทยสู้ๆนะครับคุยบิดคุยเบี่ยวไปไกลๆเด้ออย่ามาไกลเด้อแถวอุบลราชธานีเด้อ <laughs> สาธิตเนาะพ่อเนาะอีพ่อแดนของเฮาเนาะนะครับคนคนขอสามผลงานก่อนล่ำผมว่าสิลองให้อีพ่อจักแปดผลงานก่อนล่ำได้บ่ <laughs> สาธิตเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมลองให้ฟังเด้อพ่อเด้อนะครับเอาเป็นว่ายกที่แรกแหกที่หมานขึ้นมาจังสี่นะครับ ล่ำไหวอ่อย่อคู่สะก่อนพี่น้องครับนึกระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สะสะก่อน บุญคุณนี่บ่มีมือสิลืมลงนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้กับมรองมรำสะก่อนเนาะจังคอยสิ่งพยาวจังคอยเจ้าหาหมองมวล บุญคุณนี่ ยกไว้ใส่หัวครับนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้กับมรองมรำนั่นก็คือคุณพ่อสายทองชัยโกฏยกใส่เก่าเท่าใส่หัวก่อนจะสิ่งสียาวครับ โอละนอ เออละว่าสาธุสาธุสาธุขอให้ผมบรรลุในฝ่ายการลำ พร้อมคุณศีลคุณธรรมสี่พันแปดหมื่นองค์ประเสริฐคือเพิ่นองค์พระสัทธา อัญเชิญเทวดาคุณคู่ผู้ก่อลงมาซอยสาเถาะยามเมื่อผมลำ ให้มาขอบมางำหน้าโคไตแผ่นสมองใสผ่านแวนไหลเลียนปานลม อมสหาสหมอุอะมุนมาให้มีชัยชนะจะได้ย้อนเกรงขาม ไหวทั้งคุณอาจารย์ผู้พาทำผ้าแต่งบ่ได้เก่าได้แกร่งประมาทบุญคุณ ขอเถิดทุนบูชามาซอยสาเร็วไว้อย่าสิได้ ตกต่ำย้ำลำ รอง โอ้ยละน้อ นอคุณ เอ่ย ยกแรกแหกที่หมานบหาคุณพ่อคุณแม่ซะก่อนคุณครูบาอาจารย์นะครับเป็นธรรมนบธรรมเนียมของหมอร้องหมอลำ ด้านหน้าเวทีมีแต่ผู้สาวงามๆมานี่ ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้รอๆผู้สาวหมอลำคือหน้าออกหลายแต่ว่า เอาเขาว่าคนมีอารมณ์ตัว หน้าออกหลายๆเขาเอ่นว่าคนมีอารมณ์ มีอารมณ์ในบทในบาทเนาะผู้สาวหมอลำเนาะ พอกันไหมมื้อนี้พี่น้องครับ คนผู้งาม เสียงดีครับ คุณไพจิตรเสียงอ่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อคนรอเด้อ บอกไงฟังความตัวพี่น้องบ้านเฮาบ้านตัวอย่างบ้านพัฒนา บ้านบ่บุญบ่ไหวขอบคุณหลายๆครับ แม่นว่านอนายแม่นว่านอนายขอกราบไหว้สากวนหัวที่แน่ว่ามีคู่สอนก่อนทำอย่างแท่หมอลำนี่ต้องมีคู่สอนสั่งหมอลำนี่ต้องมีคู่สอนสั่งแต่เหตุหยังสู่เรื่องคือดำดังกันมือนี้นั้นขอกราบวันหามือนี้นั้นขอกราบวันหาก็บูชาบุญคุณเกื้อกูลผมไว้ในวันนี้สิมีการร้องเอวในวันนี้สิมีการร้องเอวสมองใสดังแก้วแววขึ้นเลือนเขายามผมว่าให้แปรปันบาลีจะได้มีแนวค่าเรียนปั่นกุ้งรอขอวอนไหวบิดาพ่อแม่ผู้เพิ่นบังเกิดเข้าผมได้ใหญ่มาต่อมานั่นกับคุณพ่อคู่สอนคืออาจารย์สายทองสายทองพ่อคู่สอนสี่มีความรู้กับคู่สอนก่อนแต่งเพื่อดัดแปลงใส่ให้ผมได้โด่งดังขอให้ท่านโปรดอยู่สุขีขอให้ท่านโปรดอยู่สุขีเพิ่นมีความสุขเลื่อนคนทางขายขอวอนไหวให้มาดื้อมาซอยอย่าให้ศิษย์ผู้น้อยเสียปีแก่เขาทั้งหมอเฒ่าเจ้าเมียธรณีคุณภาษีไทยรัฐซอยสู้ผมไหวกับคุณไทยเทวาถูกแห่งบ่มีฤทธิ์เกตกล้ามาตอนลำแยงลำสอดแจงอย่าสิลอยทางเสียงลำสอดแจงอย่าสิลอยทางเสียงให้สำเนียงมีวอนผู้ฟังลงเกิดมาเด้อท่านเทวดาป่าย้อนปนมก่อนก้าวเอิญเชิญท่านลวนลงคงเขตคายเทวโลกทั้งมวลพระอิศวรนาร เมฆลาโยดแก้วแถวทั้งไตปลุกใจถูกเมื่อในขณะเมื่อนี้ประจันโตแข่งก่อนทุกรอบล้อมอ้อปองสาริกาทั้งคาถาเลี่ยมทองซอยป่องผมไว้ในหัวขอธรรมกันแปดเมื่อในคนฟังสะอื้นลงเกิดนางมองขอนอบน้อมก้มกราบวันทาขอนอบน้อมก้มกราบวันทาปูชนียานังสู่อันเบิดเกียงเสียงลำขาแห่ไหลมาเหยาหยาผู้สาวหลงได้ฟ้อนยามร้องใส่แค้นเรียบเพื่อนแควนในแผ่นโลกาทั้งครูบาอาจารย์สู่แนวมวลพร้อมมาลำลอมลำลอมลำลอมยามลำลองแอวสมองใสดังแก้วแววขึ้นเลือนเขา เลือนเขาแววขึ้นเลือนเขา สาธุบุญคุณคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์นำกลุ่มนำหุ่มลูกเต้าเมื่อนี้ลำเฉลิมฉลองบุญประจำปีให้พี่น้องทั้งบ้านปาเตียของเฮาตำบลโพนงามอำเภอบุญทริกให้พี่น้องคุณพ่อคุณแม่บ้านเฮานิยมชมชอบมวลเสื่อนโหแต้วตลอดจนหอดแล้วงานสาธุ อมวนหาหมองลงบอกกับผู้สาวสำหน่อยดนาเวทีจักเล็กจักหน่อยสักก่อนเป็นบันไดขั้นแรกของหมอหลองหมอลำสักก่อนเนาะ นี่ล่ะพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ยกที่แรกแหกที่หมานขึ้นสู่หานขึ้นสู่เวที